กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพ เมื่อเดือนก่อนลูกไปถวายสังฆทานที่วัดแห่งหนึ่ง พอเสร็จแล้วเดินออกมาเด็กวัดพูดกันว่า แหมผงซักฟอกถ้ามีใครมาถวายได้สักกล่องนึงก็จะดี ลูกก็เลยบอกว่าเออเอาไปเอาที่พระสิเมื่อกลับมาถึงบ้านลูกก็นึกได้ว่าตอนที่ลูกถวายตั้งใจไปสังฆทาน แล้วให้เด็กไปเอาจากพระเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วลูกไม่สบายใจเกรงว่าจะให้เด็กนั้นไปขอของสงฆ์มากลัวจะตกนรกเป็นอย่างยิ่งขอหลวงพ่อได้โปรดเมตตาให้ลูกอย่าตกนรกเลยเถิดเจ้าค่ะ
ก็ไม่ยากเอากล่องถวายพระแทนนะในการชำระหนี้ไม่ยาก
อ๋อ
แต่ง่ายเรารู้ที่อยู่แล้วนะเรารู้วัตถุแล้วไม่เป็นไร
ครับครับครับ โอ้นี่แค่นิดเดียวแค่นี้เองนะ
ก็ไม่นิดกล่อง ของเต็มกล่องนิดมาแหละ
ครับ ครับมาหาหลวงพ่อทีไรปัญหาไม่ค่อยมีเลยนะ